ครับ EP 6 เนี่ยก็คือส่วนของการคัดกรองกองทุนรวมนะครับ ซึ่งในการคัดกรองกองทุนรวมเนี่ยจริงๆมันต้องคัดกรองเป็นรายประเภท ในที่นี้เนี่ยตัวอย่างที่จะเอามานำเสนอแบบเป็น real case คือของจริงเลยนะครับ ก็คือกองทุนประเภทที่เป็นกองทุนหุ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือบน Wealth Magic เป็นหลักนะครับ โดยที่จุดนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่ใครๆก็สนใจนะครับ ว่าเราจะเลือกกองทุนได้ยังไง และที่สำคัญมันมีทริคอยู่นิดหน่อยที่อยากให้รู้ไว้ เพราะว่าเรากำลังดูเรื่องผลตอบแทนนะครับ เราไปดูกันเลยแล้วกันกับตัวที่เป็นคัดกรองกองทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Wealth Magic นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Fund Screener หรือค้นหากองทุน ก็คือหน้านี้นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยที่อยากจะบอกในการลงทุนที่เป็นกองทุนกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลจากที่ต่างๆ เราจะเห็นว่าผลตอบแทนที่เขามาใช้ในการจัดเรียงลำดับเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี 3 ปีขึ้นไป อันนี้เป็นนัยยะอันหนึ่งครับ ยิ่งเราลงทุนในอะไรที่มันเสี่ยงสูงเนี่ยเรายิ่งต้องดูย้อนหลังยาวๆว่ามันทำผลงานได้ดีจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าบางทีการที่เราไปซื้อมันโดยที่แบบเรายังไม่เคยเห็นผลงานมันมาก่อนนะครับ มันอาจจะทำให้เราขาดทุนได้ไม่ยาก แล้ว สิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ ก็คือตามงานที่เป็นลักษณะของงานกองทุน หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ มันก็จะมีบอร์ดครับที่แรงอันดับมาให้เลย จัดอันดับมาว่า ถ้า 5 ปีย้อนหลังอันไหนสูงสุด บางทีก็จะเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อยากซื้อกองทุนรวม แต่ว่าไปถึงก็ดูเลย 5 ปีย้อนหลังอันไหนสูงสุด แล้วก็จดมาแล้วก็ซื้อนะครับ ถ้าโชคดีว่าตัวนั้นมันดีก็ดีไป แต่ว่าถ้ามาดูได้มากขึ้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่กองทุนนั้นจะดีได้มากขึ้นอีกนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นกันเลยครับว่าเราจะดูมันมากกว่าการที่เราดู ผลตอบแทนย้อนหลังตรงนั้นได้ยังไง เราเข้ามาในส่วนของ screener ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกองทุนประเภทที่เสี่ยง เรากำลังพูดถึงกองทุนหุ้น เราอาจจะเรียงลำดับโดยที่เรียงจากผลตอบแทนที่ 3 ปีย้อนหลังกลับไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เงื่อนไขที่เราเลือกเนี่ย เราอาจจะเลือกบลจที่เราชอบเท่านั้นก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมถือว่าผมให้ทุกบลจเท่ากันหมด ประเภทที่เราจะเลือกก็คือประเภทของกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆมันมีการติ๊กเรื่องของนโยบายการจ่ายปันผลด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามองว่า ถ้าเราซื้อกองทุนโดยที่เราไม่หวังปันผลเราปล่อยให้มันเติบโตไปนะครับ มันอาจจะดีกว่า เขาอาจจะเลือกเป็นไม่จ่ายปันผล แต่ในเคสนี้ด้วยความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ผมมองว่าปันผลหรือไม่ปันผลก็ได้ ถ้าผลดำเนินการมันเท่ากัน แล้วผมต้องการให้เงินก้อนนี้มันเติบโตโดยที่มันไม่ต้องจ่ายออกมา เพราะการจ่ายปันผลออกมาอาจจะต้องเสียภาษีเพิ่ม ถ้าผลตอบแทนมันเท่ากัน ผมจะเลือกที่ไม่ปันผล นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผลตอบแทนมันอาจจะต่างกว่ากันมากเนี่ย ผมถือว่า ยอมรับปันผลและได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ติ๊กอะไรนะครับ ในข้อมูลที่หน้าของการเปรียบเทียบเนี่ยนำเสนอเนี่ยก็จะนำเสนอคล้ายๆกับส่วนที่เป็นรายละเอียดของกองทุนนะครับจะแบ่งเป็นรายละเอียดกองทุนนะครับผลการดำเนินงานความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมซื้อขาย ในเรื่องรายละเอียดกองทุนเนี่ยก็จะมีการบอกว่าประเภทกองทุนเนี่ยเป็นยังไงนโยบายปันผล จ่ายหรือไม่จ่ายไหม NAV ล่าสุดเป็นยังไงแล้วก็ผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีนะครับ ถ้าเป็นหน้าผลดำเนินการอันนี้เนี่ยจะเป็นการดูเรื่องผลตอบแทนเป็นหลักโดยที่มีตั้งแต่1เดือน3เดือน6เดือน1ปี3ปี annualize แล้วก็5ปี annualize ซึ่งตรงนี้เรา sorting หรือเรียงลำดับนะครับโดยใช้ผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีจากมากไปหาน้อย ต่อมาในเรื่องหน้าความเสี่ยงนะครับก็จะเป็นเรื่องของ standard deviation Sharpe ratio แล้วก็ information ratio จาก EP ที่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าการจัด category ของตัว Wealth Magic หรือประเภทตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่ากองทุนรวมตราสารทุนก็คือกลุ่มเดียวกันแต่ information ratio เนี่ยมันเกิดจากการคำนวณโดยที่ยึด benchmark ของอาจจะไม่ตรงกัน เมื่อมันใช้ benchmark คนละตัวกันเพราะฉะนั้นค่านี้ใช้ในการเปรียบเทียบมันจะ error ครับก็คือไม่โอเคเราใช้แค่ Sharpe ratio กับ standard deviation ratio ก็ได้ ต่อมาค่าธรรมเนียมการซื้อขาย ก็จะเห็นเรื่องของอัตราส่วนค่าใช้จ่ายนะครับค่าธรรมเนียมการขายการซื้อคืนแล้วก็มูลค่าขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า เงื่อนไขที่เราสามารถคัดกรองตรงนี้ได้เนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่าง ถ้าสมมติว่ากองทุนที่ผมเลือกมาเนี่ยแล้วขั้นต่ำในการซื้อมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 2,000 5,000 หรือ 10,000 กองนี้มันอาจจะทำให้เราต้องใช้เวลาในการเก็บเงินเพื่อออมมันแต่ละรอบเนี่ยช้าแต่ถ้าเลือกกองที่มันสามารถลงทุนขั้นต่ำซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีตั้งแต่ระดับ1บาทนะครับคุณก็สามารถมีวินัยการออมมันง่ายขึ้น ทีนี้แน่นอนเราพูดถึงกองทุนรวมสิ่งที่เราคาดหวังจากกองทุนรวมก็คือเรื่องผลตอบแทน เพราะงั้นเราจะมาสกรีนเรื่องของผลตอบแทนเป็นอันดับที่1เลยครับ เราเริ่มจาก3ปี annualize ซึ่งอันเนี้ยจากมากมาหาน้อยจะสังเกตเห็นว่าอย่างกองตัวที่เป็น K Energy อันดับ2ตอนนี้นะครับจะ5ปี annualize ยังไม่มีมันหมายความว่ากองนี้ยังเปิดมาไม่ถึง5ปีนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่ง ถ้าเราดูณเวลานี้เราจะเห็นว่ากองหุ้นแทบทุกตัวนะครับมันก็ติดลบอยู่เพราะว่าตลาดหรือภาพรวมของหุ้นเนี่ยหุ้นไทยเรานะครับใน1ปีที่ผ่านมามันค่อนข้างจะไปทางด้านติดลบแต่มันก็จะมีบางตัวที่ติดลบน้อยหน่อย แต่ในเมื่อการลงทุนกองทุนมันเป็นระยะยาวครับเราจะให้น้ำหนักกับ ช่วงเวลาที่ยาวมากกว่า ซึ่งตรงนี้นะครับ สังเกตได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นชื่อของกองทุนบางกองที่มีชื่อที่เป็นนัยยะบางอย่างอย่างกองแรกเนี่ยเป็นกองทุนของ CIMB Principal นะครับดัชนีธุรกิจพลังงานและธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ถ้าระบุในชื่อมาขนาดนี้เนี่ยผมอิงไว้ก่อนเลยว่ากองนี้เน้นเป็น sector เลยครับก็คือเป็นกองหุ้นที่เน้นอุตสาหกรรมหลักๆอยู่ไม่กี่อุตสาหกรรมนั่นแปลว่าความเสี่ยงของมันอาจจะสูงแต่อย่างตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าผลตอบแทน3ปีย้อนหลังเนี่ยมันก็สูงตามมา เราอาจจะลองคัด ว่าตัวไหนที่เราสนใจบ้าง ผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัวที่2เนี่ย K Energy ครับเน้นไปทางด้านพลังงานเหมือนกัน ก็คล้ายๆกับตัวแรก แต่ว่าผลการดำเนินงานมันต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด ผมก็อาจจะข้ามมันไปนะครับ ไปดูเรื่องของ KF Dynamic ตัวนี้นะครับ ผมดูแล้วว่าผลตอบแทนรอบข้างเนี่ย1ปีกับ 5 ปีนะครับ ดูเทียบกันแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดว่า มันอาจจะแย่กว่ากันมาก เพราะงั้นผมจะข้ามไป ผมมาเจอ BTP นะครับ BTP เนี่ยเห็น 3 ปีอยู่ที่ 12.88% แต่ 5 ปีเนี่ยก็คือระดับใกล้ๆกันอยู่ที่ 8.71% แต่ว่า 1 ปีย้อนหลังเนี่ยครับมันขาดทุนไปแค่ลบ 4%จากที่คนอื่นเนี่ยสูงกว่า เพราะงั้นมันค่อนข้างอาจจะน่าสนใจนะครับ ก็อาจจะมีตัวอื่นอีก อย่างตัวนี้ 1AM Set 50 RA ซึ่ง ในตรงนี้ครับ จริงๆ เดี๋ยวผมมีทริคให้อีกนิดหน่อยสำหรับการค้นกองทุนที่เป็นลักษณะของ passive management นะครับเพื่อที่เราจะอาจจะเป็นเน้นกองทุนที่ไปตามภาพรวมของตลาด แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำๆ บางคนก็จะมองว่ากองพวกนี้เราก็ถือเป็นคอหลักไปได้เลย เพราะมองว่าในระยะยาวเนี่ยตลาดหุ้นไทยมันน่าจะเติบโตนะครับ แต่อันนี้เราเทียบกับตัวที่เป็น active ด้วยกันก่อนนะครับ สมมุติเราติ๊กได้ 3 กองนะครับ เรากดเปรียบเทียบ ผลดำเนินการเป็นอย่างนี้นะครับ เราไปดูความเสี่ยงครับ เป็นอย่างที่ผมบอกไหม เราจะเห็นว่าตัวที่ผมบอกว่าเป็นCIMB นะครับที่เน้นทางด้านอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ค่า standard deviation เนี่ยจะเห็นว่าสูงกว่าชาวบ้านค่อนข้างเยอะ นะครับ Sharpe ratio เนี่ยก็อาจจะมีติดลบบ้างบวกบ้าง แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการเลือก มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเน้นธุรกิจพลังงานใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมองว่าเราสนใจจะลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานเพราะมันจะเติบโต แต่เรายังไม่อยากลงไปเล่นหุ้นเอง เราอาจจะซื้อเป็นกองทุนที่เน้นในดัชนีด้านนี้แทนก็ทำได้ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเอา 3 ตัวนี้ไปเทียบอะไรบางอย่างให้ดู แต่ก่อนหน้าจะไปนะครับ เราไปดูค่าธรรมเนียมการซื้อขายก่อน อันนี้ในกรณีที่ถ้าผลดำเนินการหรือผลตอบแทนที่มันทำได้เนี่ยมันพอๆกันจริงๆ ถ้าเรามาดูตรงนี้ครับ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้น ก็คือค่าธรรมเนียมขายและซื้อ ซึ่ง บางเจ้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าค่าธรรมเนียมขายถูกกว่า ถ้าผลดำเนินการเท่ากันนึกภาพตามนะครับ ถ้ามันทำกำไรได้เท่ากัน ตัวหนึ่งคิดค่าใช้จ่ายเรา 5% เป็นตัวเลขที่เยอะไป สมมุติว่าตัวหนึ่งคิดค่าใช้จ่ายเราที่ 2% อีกตัวหนึ่งคิดค่าใช้จ่ายเราแค่ 0.5% แต่ทำผลตอบแทนได้เท่ากัน คุณจะเลือกตัวไหนครับ แน่นอนเราต้องเลือกตัวที่ค่าธรรมเนียมมันต่ำกว่า ถูกไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ย ผมอาจจะสนใจตัวที่เป็น BTP มากกว่า นะครับ เพราะว่าผลดำเนินการเนี่ยถ้าเทียบใน 3 ตัวนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างไปได้ดี แล้ว 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การขาดทุนมันค่อนข้างจะต่ำกว่าเพื่อน นะครับ แล้วก็เรื่องของความเสี่ยงเนี่ย ความเสี่ยงอยู่ในระดับเดียวกับตัวที่เป็น 1AM Set 50 นะครับ แต่ค่า Sharpe Ratio สูงกว่า ผมอยากจะ พูดถึงผลดำเนินการย้อนหลังอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เข้าใจมากกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราเปรียบเทียบเราอย่างที่เคยบอกครับว่าการมองผลตอบแทนย้อนหลังมันคือการเปรียบเทียบณวันนี้ย้อนกลับไปตาม period ที่เราดู แต่สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่าง นะครับกองทุน A B C D ซึ่งเป็นข้อมูลจริงแต่ว่าไม่ใช่ปัจจุบันนะครับเป็นข้อมูลจริงในอดีต นี่เป็นผลตอบแทน 1 ปีย้อนหลัง 3 ปีแบบ annualize ย้อนหลังและ 5 ปี annualize ย้อนหลัง เราก็จะเห็นค่าที่แบบนี่คือกลุ่มประเภทกองทุนประเภทเดียวกันเลยนะครับ เราจะเห็นค่าที่ค่อนข้างโดดต่างกันมาก ซึ่ง เจ้าเนี่ยครับจะเห็นว่า ถ้าเป็น 1 ปีย้อนหลังนะครับ กอง D เนี่ย 11.48% สูงกว่าเพื่อนเลย แต่พอมาดู 5 ปีย้อนหลังนะครับ ตัวนี้กลับต่ำกว่าเพื่อนคือ 11.01% แต่มีบางตัวที่ได้ 13.57% คำถามคือมันเพราะอะไร บางคนเคยมาถามนะครับว่ามันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เหตุผลครับ เป็นไปตามภาพนี้ ก็คือ ถ้าเราเทียบช่วงย้อนกลับไปครับ กราฟของตัวที่เป็นกราฟ D เนี่ย สีเขียวนะครับ แทนตัวที่เป็นกอง D ส่วนสีส้มเนี่ยแทนตัวที่เป็นกอง C สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรามองระยะยาว 5 ปี เรามองที่ 1 ปีย้อนหลังก่อนนะครับ สีเขียวเนี่ยระยะตรงนี้ถึงระยะต้นทุนตอนต้นปีนะครับในช่วง 1 ปีตรงนี้เนี่ยมันโตขึ้น ประมาณนะครับ 11.48% ในขณะที่กอง C เนี่ยในปี 1 ปีย้อนหลังเนี่ยมันโตขึ้นแค่ 4.51% แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไป 5 ปีมันเป็นอย่างนี้ครับกราฟรูปเดียวกัน 5 ปีย้อนหลังเนี่ยตรงเนี้ยมันโตขึ้นสีเขียวนะครับแบบ annualize 11.48% แต่ว่ากราฟสีส้มเองเนี่ยมันโตขึ้นแบบ 13.57% แบบ annualize อันนี้คือเคสที่จะเจอกันได้นะครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้แบบสูงทุกอัน กลับมาดูที่ตารางเดิมครับ สมมุติว่าเราเลือกจากผลตอบแทนแบบใดแบบหนึ่ง อย่างที่บอกครับว่าบางคนไปดูตามบอร์ดแล้วก็ดู rank อันดับที่เอา 5 ปีย้อนหลังมา แล้วก็เลือกเลยอันดับ 1 เป็นตัวไหนเอาตัวนั้น ถ้าเป็นเคสนั้นจะได้กอง C นะครับ แต่ถ้าเป็นเคสที่เราดู 3 ปีเป็นหลักเราจะได้กอง B แต่ถ้าเราดูแค่ 1 ปีนะครับกองที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นกอง D ผมอยากบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถดูข้อมูลได้มากกว่านั้นเพื่อให้เห็นภาพบางอย่าง ภาพตรงนั้นก็คือนึกภาพนะครับถ้าเราดู5ปีย้อนหลัง5ปีย้อนหลังมันคือย้อนกลับไปถึง5ปี แล้วผลตอบแทนมันอาจจะสูงแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะเพิ่งสูงเมื่อปีที่ผ่านมาเท่านั้น ที่ผ่านมามันอาจจะเฉยๆเลย ดังตัวอย่างกราฟนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับกราฟสีส้มเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกองทุนนี้เนี่ย5ปีย้อนหลังเนี่ย4ปี ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันแทบจะไม่เติบโตเลยเผลอๆจะเป็นติดลบด้วยซ้ำแต่ปีสุดท้ายเนี่ยมันโตขึ้นมาค่อนข้างสูงพอๆสีเขียวเลย ในขณะที่สีเขียวนะครับค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนได้ผลตอบแทนในระดับเดียวกับสีส้มที่เพิ่งพุ่งขึ้นมาในปีต่อมา ถ้าเราเห็นภาพอย่างนี้ครับคำถามคือเราจะเลือกสีเขียวหรือสีส้มครับ เป็นผมนะผมมองเรื่องของความสม่ำเสมอซึ่งผมคิดว่าผมเลือกสีเขียวดีกว่าแต่บางคนอาจจะมองว่าสีส้มมันอาจจะมีอะไรดีที่โตขึ้นมาแต่ผมมองว่ามันเสี่ยง นะครับ ทีนี้ ทำให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ5ปีย้อนหลังที่ผ่านมาถ้าเราตีสเกลเป็นแต่ละช่วงช่วงละ1ปี แล้วเราไปดูผลตอบแทนแต่ละปีเราจะเริ่มเห็นครับว่าที่ผ่านมาตัวเลขมันเป็นยังไงถ้าเราไปดูนะครับแต่ละปีปีนี้เนี่ยอาจจะแบบบวกนิดหน่อยบางปีเห็นเป็นติดลบนะครับในขณะที่สีเขียวอาจจะบวกแต่บวกทุกปีเป็นสีเขียวทุกปีนี่คือสภาพของกองทุนประเภทเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เจ้านี่เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นมิติของเรื่องผลตอบแทนย้อนหลังได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูกันครับจากกองทุนที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้3ตัว <coughs> เราสามารถกดลิงก์เข้าไปที่ข้อมูลของกองทุน BTP ได้เลยนะครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา <coughs> แล้วก็ไปที่ผลการดำเนินงาน <coughs> จากจุดนี้นะครับเราสามารถเลือกกองทุนที่ต้องการเปรียบเทียบได้ โดยที่เราติ๊กบลจ.อื่นออก แล้วก็เลือกกองทุนกลุ่มที่เราเล็งไว้ตะกี้นะครับ มันมีกองด้วยมีกองCIMB Principal EPIF นะครับ แล้วก็อีกกองหนึ่งคือกองของ 1M Set 50 RA นะครับกดโอเค ตรงกราฟนี้อาจจะดูยากนิดนึงครับเพราะ NAV เป็นคนละราคาอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือตรงนี้ครับ เป็นเรื่องของ annual return ครับก็คือภาพที่ผมวาดให้ดูเมื่อตะกี้ครับที่เราครอปเป็นรายปีให้ดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างเราจะเห็นว่าโอเคว่าของ CIMB Principal EPIF ตะกี้นะครับเราดูผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีมันเป็นอันดับ1แต่พอเราดูย้อนหลังกลับไปโอ้มันมีปีที่สูงจริงครับปี59นะครับ 42.73% ถือว่าสูงมากแต่ย้อนกลับไปอีกปีหนึ่งมันลบ 15% อีกปีหนึ่งลบ 4% นะครับในขณะที่อย่างกอง BTP เองมันยังเป็นเขียว ก็คือเป็นบวกค่อนข้างบวกนะครับ แล้วก็มาปีสุดท้ายอาจจะลบ 6.45% ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะพอมองเห็นภาพบางอย่างก็คือการที่บริหารในแต่ละปีมันมีโอกาสขาดทุนสูงแค่ไหนนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเนื่องจากไอ้ CIMB Principal EPIF เนี่ยมันลงทุนโดยเน้น sector พลังงาน เพราะฉะนั้นปีไหนที่พลังงานมันร่วงเนี่ยตัวนี้โดนเต็มๆแน่นอนนะครับ ถ้าดูจากค่านี้ก็คงจะเป็นปี 58 นะครับที่เห็นได้ชัด ทีนี้จากจุดนี้ครับเราก็จะเห็นว่าเจ้ากองทุน BTP นะครับ จริงๆเจ้า 1AM Set 50 RA เนี่ยถ้าดูแบบนี้ ก็ดูน่าสนใจไม่แพ้กัน สิ่งที่มันสำคัญก็คือ นึกภาพนะครับ กองทุนที่มันทำบวกได้เสมอเนี่ยถึงแม้มันจะบวกน้อยกว่าแต่บวกตลอดเวลาในราคาในผลตอบแทนที่ระดับเหมาะสมเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ผลตอบแทนภาพรวมจะสูงกว่า เพราะลองนึกภาพว่าวันนี้สมมติคุณมีเงิน100 บาท แล้วคุณดันไปขาดทุน 50% การที่คุณจะกลับมาที่เดิมนั่นคือคุณต้องทำผลตอบแทนให้ได้ 100% เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ขาดทุนแล้วค่อยๆโตขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เงินคุณจะโตอย่างยั่งยืนมากกว่า ในเคสนี้ เอาเป็นว่าสมมติว่าผมเลือกไม่ได้ ผมอาจจะไม่ชอบ CIMB Principal EPIF แต่ผมอาจจะชอบทั้ง2ตัวนี้ สิ่งที่จะทำคือทำยังไงครับ ผมจะบอกว่าการซื้อกองทุนนะครับไม่ได้บังคับว่าคุณต้องซื้อกองทุนเพียงกองเดียวเท่านั้นคุณอาจจะซื้อทั้ง2กองโดยที่แบ่งสัดส่วนต่างกันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว ซึ่งพอดูมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมบอกไว้เมื่อ EP ก่อนก็คือการที่เราควรต้องไปดูเอกสารตัวที่เป็น Fund Fact Sheet ว่ามันมีการซื้อขายยังไงค่าธรรมเนียมเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ชัดเจนก่อนที่จะมีการซื้อขายนะครับซึ่ง ตะกี้ผมบอกว่ามันเป็นกรอบที่เราดูเป็น annual รายปีแล้วใช่ไหม จริงๆมันมีถึงระดับ quarterly return นะครับแต่ในเว็บเนี่ยมันไม่มีการเปรียบเทียบให้แต่ใน quarterly return ก็คือปีละ4รอบเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเริ่มละเอียดเกินไปแล้วที่เราจะไปดูเรื่องตรงนี้นะครับ <coughs> โอเค ก็ ตรงนี้เนี่ยจะจบในเรื่องของการคัดกรองกองทุนหุ้นแบบ Active สิ่งที่ผมบอกว่าผมจะเป็นทริคให้กลับมาที่เรื่องของหน้าค้นหากองทุนนะครับก็คือเรื่องของ Active และ Passive Fund นะครับซึ่งการดู Passive Fund เนี่ยถ้าเป็นกองทุนหุ้นเนี่ยวิธีการหานะครับเราอาจจะใช้ keyword บางอย่างค้นหาในช่องกองทุนก็คือคำว่า set Enter ครับ กองทุนกลุ่มนี้เนี่ย จริงๆอาจจะต้องดูชื่อนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าบางกองทุนเนี่ยจะมีชื่อที่เป็นชื่อดัชนีเข้ามาส่วนใหญ่ในนี้จะเป็น passive และ active ปนๆกันแต่ถ้าเราบอกว่าเราสนใจลงทุนในกองทุนที่อ้างอิงดัชนีเป็นหลักหรือเป็นไปตามตลาดเป็นหลักเนี่ยเราอาจจะดูกลุ่มที่เป็นชื่อที่เป็น index ตรงนี้ครับแล้วลองพิจารณานะครับ อย่างกลุ่มที่เป็นเซ็ต50เราจะเห็นว่าผลตอบแทนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอาจจะมีบางตัวที่โดดขึ้นมานะครับ แล้วเราไปดูเรื่องของความเสี่ยง จริงๆแล้วความเสี่ยงของกลุ่มนี้ก็ใกล้ๆกัน นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคืออะไร คือกองทุนที่เป็นลักษณะที่เป็น passive fund เนี่ยหรือกองทุนประเภทที่มันอ้างอิงดัชนีใดดัชนีหนึ่งเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผลประกอบการมันควรจะใกล้ๆกัน เพราะมันล้อจากสิ่งที่เป็น standard เดียวกัน ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับว่าค่าธรรมเนียมที่ไหนมันถูกกว่า นะครับถ้าผลตอบแทนมันดีกว่าด้วยค่าธรรมเนียมมันถูกกว่าด้วย ที่นั่นแหละครับเลือกได้เลย ตัวนี้จะเลือกง่ายกว่ากองทุนแบบ Active ซะอีก จบจากจุดนี้แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะสามารถเอากองทุนที่ได้รับมา หรือว่าถ้าเราอยากหากองทุนเองในแต่ละประเภทนะครับ เราอาจจะมาหาจากตรงนี้ได้ ด้วยตัวเองของเราเองนะครับ ก็ หวังว่า เจ้า EP นี้เนี่ยซึ่งเป็น EP ที่หลาย ๆ คนคงชอบแหละ จะสามารถเอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับ